ฉากต่อจากนี้ไปพาท่านผู้ชม มาพบกับพระเอกเจ้าเสน่ห์น้องเอรักแท้ราชัน แล้วกลายเป็นราชบุตรนรังสรรค์ น้องแหวนสุภาพรกลิ่นเกษรครับความรักกำลังหวานชื่น ระหว่างบุคคลทั้งสองณรังสรรค์กับลำพึง ขอบคุณครับขอบคุณบรรดาท่านผู้ชมที่สละเวลาว่างมานั่งประดับเกียรติเป็นแรงเชียร์แรงใจ ให้ทีมงานราชันนำโดยผู้นำทีมงานเอกชัยราชันคือวันนี้ครับ ร่วมด้วยดนตรีปีพาทดับแห่งฝั่งธนอาจารย์สมชายราชันน้องอามน้องเมราชันรูปเรเพลงนักร้องด้วยความคึกคักแล้วก็คลึกครื้นเป็นอย่างยิ่งครับ
สุขหรือไทย ยามมาได้ อยู่ใกล้เธอ
หวานจริง เพลิดใจ กลัวรักไม่จริง
โอ้การดา
อดอยากมาจากไหนเนี่ย
เจ้าอย่าประวิง
จำต้องคิดเกรงกริ่ง ร้ายยิ่ง ผู้ชาย
พี่ขอรับรอง จะรักน้องจนชีพมาลาย
หวานลิ้นกินตายพี่อย่ามา ทดลอง
โอ้ใจเอ่ยไม่เคยมีเมียสอง
รักจริงหวังปอง น้องต้องดูใจ
ได้ งั้นเอามีดมา พี่จะพา พาใจให้ดู
อุ้ยเลือดไหลโพ ดูสิดู หน้าเชียวใช่
ทำไมพาดูเจ้า จะรู้ได้
อย่าเลยนะ
อย่างไร
มี วิธีเลือกใหม่ อย่าได้ ใจร้อน
โปรดแนะนำพี่จะทำตามทุกขั้นตอน
ขอเตือนย้ำพร่ำวอนวิวาก่อนนะพี่ ค่ะ
สินสอดเท่าไรโปรดได้ บอกมา
สินสอดล้านห้า
โอ้โห
หามา ไวไว
แพงไปไหมอ่ะ
ระดับลิเก เจ้าชายแห่งฝั่งทนอะไรเจ้าชายอะไรนะ
คุณหนูลิเกก็พอแล้ว
คุณหนูลิเก ไม่มีได้ยังไงเนี่ยเครื่องแต่งตัววิบวับวิบวับ
พี่กำลังจะเก็บเงินซื้อบ้าน พี่ซื้อบ้านก่อนแล้วไปอยู่กับพี่นะ
โห ตอนพี่มาอยู่กับหนูก่อนดีกว่า
สุขหรือไทยยามเมื่อได้อยู่ใกล้เธอ
หวานจริงเพลอใจกลัวรักไม่จริง
โอ้การดา เจ้าอยากกวี
จำต้องคิดเกรงกลิ่ง รักยิ่งผู้ชาย
พี่ขอรับรองจะรักน้องจนชีพมาลาย
หวานลิ้นกินตายพี่อย่าหมายทดลอง
โอ้ใจเอ๋ยไม่เคยมีสอง
รักจริงหวังปองน้องต้องดูใจ
งั้นเอามีดมาพี่จะผ่าผ่าใจให้ดู
วิเลือดไหลพลูดูสิดูหน้าเสียวใจ
ไม่ผ่าดูเจ้าจะดูได้ยังไงพอแล้ว
มีวิธีเลือกใหม่อย่าได้ ใจร้าย
โปรดแนะนำพี่จะทำตามทุกขั้นตอน
ขอเตือนยังกระบอนวิวาก่อนนะพี่ขา
สินสอดเท่าไรโปรดได้ ตอบมา
ล้านห้า
โอ้ ละบ้านพี่ล้านห้าพี่ยังเก็บเงินไม่ได้เลย
ขาดตัวนะ
จ้ะ
แสนห้า
โอ้ย มันมากเกินไปหรือเปล่า
หมื่นห้าไม่ต้อง
ตกลง
หืม สินสอดหมื่นห้า หามา ไวไว
องค์ ลังสรรค์ ถึงวัน มีสุขก่อนนี้ เคยทุกข์ พระทัย มาเจอลำพึง ใจเราถึงตรงพาย รักแม่แก้มใส สู่สา
พี่สุขนัก รักนี้ น้อง จะไม่มี รักใหม่ ขอเป็น คู่ชู้ คู่ชายขอเป็นยอดชู้ อยู่คู่ชาย จะไม่ แมง เลยเลยนะ
ตั้งแต่บัดนี้ ต่อไป รักพี่ จะไม่ เปลี่ยนแปลง
แน่นะ
พี่ขอมารวม รวมแหล่ง เปิดใจชี้แจง เธอจ๋า
แน่
ความสุขเพลิดพริ้ง รักกับหญิงป่าไพร ประทับ อยู่ใน พับพา
เห็นไหมยังไม่ทันไรก็เบื่อแล้ว
พี่ไม่ได้เบื่อ
แล้วสัญญาที่ให้ไว้เมื่อกี้นี้ล่ะ
ลำพึง ด้วยยามนี้ข้าพเจ้านารังสรรค์ ตั้งแต่อยู่กลางพึงกันมา สี่ห้องหัวใจของข้าพเจ้านารังสรรค์มีแต่ความสุขพระทัยไม่เคยคิดจะกลับเมืองหลวงอีกเลยลำพึงจ๋า
นับว่าเป็นบุญวาสนา ของกล้าหม่อมฉันรำพึงจะยิ่งนัก เป็นเพียงแค่สาวป่าไพร แต่มีบุญบารมีถึงได้เป็นคนรักของพระองค์ท่านนรังสรรค์กล้าหม่อมฉันกลัวเสียเหลือเกินกลัวว่าพระองค์ท่านน่ะกลับสู่เมืองแล้วจะลืมกล้าหม่อมฉันรำพึง
ไอ้หมาน
จะไป
พี่ไม่
รัก
มีหญิงเล็ก
ลืมหรอก
ลำพึง
หญิงน้อย
ไอ้หมาน
รักเจ้าคนเดียวเท่านั้น
รักลำพึง
จริงนะเพคะ
ไอ้หมานรัก ฮะ
สายตาของเจ้าสมานมองเห็นลำพึง
พระองค์อย่า อย่าหลอกกล้าหม่อมฉันนะเพคะ
กับชายแปลกหน้า
พี่ไม่เคยหลอกใครหรอกรักแต่เจ้าคนนี้
สร้างความเสียใจกับสมานไม่ใช่น้อย
แต่
เห็นภาพตำตา ใจข้า มันเต้น น้ำตากระเซ็นเป็นสาย นั่งจูจีดูดีปล่อยแบบนี้ไม่ได้ เห็นแล้วมันไส้ มือสั่น รักแพ้ไฟแรง มาแย่งรัก เห็นทีต้องชัก ดาฟัน มึงแย่งแฟนกู
พี่รักเจ้านะ
มึงตายซะเถอะเฮ้ย
ในเวลาเดียวกับที่เจ้าขวัญเมือง
เดี๋ยว
พี่หมา
ไอ้บ้านนี่มันเรื่องอะไรกันน่ะ เออขวัญเมือง
พี่เมือง ห้ามฉันทำไม ฉันจะฆ่ามัน
ไอ้ ไอ้นม
มึงไม่รู้จักมันเหรอ
กูรู้จัก
ไอ้หมาเออฟาบาทไอ้คนนี้มันเป็นคนบ้านเดียวก็กระหม่อมแล้วก็กระหม่อมขอเจรจาเอง
ไปเจรจามันซะ ฉันจะฆ่ามันในนี้นะพี่หยุดนะ
เดี๋ยว
ปล่อยฉันอย่างนี้นะพี่
ใจเย็น
พี่ปล่อยฉันนะ
เขาเขาล็อกแล้วนะ
ฉันจะไปฆ่ามัน
ได้
อย่าห้ามฉันพี่ พี่ห้ามฉันอย่างฉันฆ่าพี่ด้วยนะ
มา มึงจะฆ่าเขาได้ยังไง
ก็มันแย่งคนรักฉันเนี่ยใครฉันนะพี่
ใคร เดี๋ยวใครคนรักมึง
ลำพึงเลยพี่
เรามึงคนรักมึง
ไอ้เนี่ยไอ้ขี้เลเนี่ยมันแย่งคนรักฉันพี่ปล่อยฉันจะฆ่ามัน
โอ้โห เดี๋ยวไอ้หมานมึงใจเย็น
พี่หมาน
เย็นไม่ไหวแล้วพี่พี่ปล่อยฉันอย่างนี้
ๆมึง มึงฆ่าเขาไม่ได้แล้วคนเนี้ย
ทำไมจะฆ่าไม่ได้หมูเห็ดเป็ดไก่ฉันจะฆ่ามาแล้วเลย
โอ้โหแม่งโหดเดี๋ยวแล้วที่มึงกำลังคิดจะทำร้ายนะคนนั้นน่ะเขาคือองค์กษัตริย์นารังสรรค์
อ้าวพี่ ฉันลาแล้วจ้า
เออ
เดี๋ยว
เฮ้ยมือไม้อ่อนเลยมึง
โอ้ย โอ้ยลมจะแดกเฮ้ย
นะ เออดีก็ได้เย็นๆหน่อย
พี่
นั่งลง
นี่มันเรื่องอะไรกัน
เออ
ขวัญเมือง
ฟาบะ
ไอ้ผู้ชายคนนี้ที่หมายจะเอาชีวิตด้วยข้ามันเป็นใครกัน
เออมันชื่อว่าไอ้สมานพระเจ้าค่ะเป็นเด็กแถวหมู่บ้านก็กระหม่อมเองพระเจ้าค่ะก็กระหม่อมเห็นมันมาตั้งแต่เล็กเลยพระเจ้าค่ะ
เหรอ
เดี๋ยวไอ้หมาน มึงมาบอกว่าพระองค์ท่านเนี่ยมาแย่งคนรักมึงบอกเราพึงเป็นคนรักมึงเนี่ยมึงพูดจริงพูดเล่นเนี่ย
จริงเรื่องนี้ฉันไม่ได้โกหกนะพี่ลำพึงเนี่ยคนรักฉันลำพึงก็รักฉันฉันก็รักลำพึงรักกันมานานแล้วด้วยพี่
พี่หมาน
อ้าวลำพึง
เออ
เจ้ามีแฟนอยู่แล้วทำไมไม่บอกพี่
ช้าก่อนไปคะ พี่หมานพี่พูดจาแบบเนี้ยเปรียบเสมือนไม่ให้เกียรติฉันรำพึงฉันไปเป็นแฟนพี่ตั้งแต่เมื่อไหร่
เออ
อ้าวทำไมลำพึงจะไม่ใช่แฟนพี่ก็พี่ไอ้หมาตัวเนี้ยบอกรักลำพึงทุกวัน
เฮ้ย
พี่หมานพี่บอกรักฉันทำไมฉันรำพึงไม่เคยรู้ตัวมาก่อน
เอ้า
พี่บอกรักฉันแบบไหน
อ้าว
ตรงไหน
แล้วทำไมเราพึงไม่รู้ตัวมึงบอกรักเราพึงได้ยังไง
โอ้ยฉันบอกรักลำพึงฉันสาบานได้พี่บอกรักทุกวันจริงๆ
มึงบอกแล้วยังไง
แต่ฉันน่ะไม่เคยเดินไปบอกหรอกฉันเขิน
อ้าว
ฉันเขียนจดหมายไปบอกรักลำพึง
มึงเขียนจดหมายแล้วไปส่งไปส่งไว้หน้าบ้านเราพึงเหรอ
โธ่ไม่ได้ไปส่งหน้าบ้านด้วยพี่
อ้าวแล้วมึงให้ยังไงอ่ะ
หลังบ้านเรามีคลอง ฉันเลยเขียนจดหมายลอยน้ำไปพี่
ฮะ
เขียนจดหมายลอยน้ำไปผ่านหลังบ้านลำพึงทุกวันแน่นอนรับประกันเลยพี่
ไอ้หมาน
มึงเขียนจดหมายเจ็บมาเยอะด้วยเอางี้มึงรักใครชอบใครในหมู่บ้านมึงบอกกูเดี๋ยวกูจะยศกูเนี่ยไปเข้าประกันเป็นแม่งานไปสู่ขอให้
เขาบอกว่า อกไก่ต้องมีคนหมักถ้าอกหักต้องมีคนใหม่
เฮ้ย
งั้นฉันรักผู้หญิงอีกคนหนึ่งพี่ แต่ถ้าแต่ถ้าฉันบอกให้พี่ถ้าฉันบอกพี่ไปเนี่ย
มึง
บอกให้พี่ไปขอเนี่ยพี่จะต้องไม่โกรธฉันนะ
มึงบอกมาเลย
พี่ต้องช่วยฉันนะ
มึงเหมือนน้องกูมึงรักใครชอบใครในหมู่บ้านบอกมาเลยเดี๋ยวกูไปสู่ขอให้ ใครก็ได้
ใครก็ได้แน่นะพี่
เออ
ผู้หญิงอีกคนหนึ่งที่ฉันรัก ก็คือ ก็คือ
ก็มึงบอกเลยบอกเลย
ไม่โกรธแน่นะ
ใคร จะโกรธทำไมมึงบอกมาเลยใครก็ได้
ผู้หญิง
กูขอให้
ผู้หญิงคนที่ฉันรักอีกคนก็คือ
เออบอกบอกบอกมา
ก็คืออีหมอนน้องพี่ไงพี่เมือง
อี
ไป ไป
รักใครนะ
อีอีหมอนน้องพี่ไง
อกหักจากน้องพึ่ง
เลยมารักอีหมอน
จะมาน้องกู
เออ เดี๋ยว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 พี่ทำอะไรฉันเนี่ยพี่เมือง
ชิบหายวิ่งบนเดี๋ยวเส้นอักเสบอีกกู
พี่เมืองแกทำอะไรฉันเนี่ย
จะเตะมึง
จะเตะเรื่องอะไร
มึงบอกมึงจะเอาใคร
เจ้าอีหมอนน้องพี่ไง
อกหักจากน้องพึ่ง
อกหักจากลำพึง
ใจกูไปสู่ขอ
อีหมอนน้องพี่
น้องกู
มันเป็นเมียฉัน
ให้กูไปขอน้องกูให้มึงไป
โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่
ไอ้เหี้ยเหนื่อยซะแล้วสิ
พี่เมือง
เออความดันจะขึ้น
แกจะทำอะไรฉันเนี่ย
ฮะ
แกจะทำอะไรฉันเนี่ย
จะเตะ
จะเตะฉันเรื่องอะไร
อ้าวก็กูนึกว่ามึงจะกูไปสู่ขอคนอื่นแม่งดูไม่หาตัวให้กูมาขอน้องคุยกับมึง
ฉันผิดรักลำพึง
เออ
หาคนดามใจอีกคนหนึ่งที่ฉันรักก็คืออีหมอนอีหมอนน้องสาวพี่เมือง ขอให้ฉันได้ไหม แกรับปากฉันแล้วนะ
เดี๋ยวใจเย็นๆมึงแน่ใจเหรอ ถึงแม้แต่น้องกูกับลำพึงเนี่ยจะหน้าตาคล้ายกันก็จริงแต่นิสัยใจคอเนี่ยมันต่างกันอย่างกับม้ากับลิงกูรู้มึงมั่นใจเหรอ
มั่นใจพี่ถึงนิสัยจะต่างกันนะมีอย่างที่ต่างกันพี่
อะไร
อีหมอนเนี่ยรักฉันหมดหัวใจแน่นอน
มึงพูดจริงไหมอ่ะ
พูดจริงพี่
มึงบอกว่าน้องกูรักมึงอะนะ
รักฉันแน่นอน
มึงไม่โกหกกูแน่นะ
ไม่โกหกพี่
อ้าว ถ้ามึงกล้าขอกูก็กล้าให้ถ้ามึงรักน้องสาวกูจริง อีกเจ็ดวันยกกองขันหมากมาแต่งงานกับน้องกูได้เลย
ชัยโย
ยกให้
ขอบใจนะพี่อีกเจ็ดวันฉันจะไม่ขออีหมอนแต่งงานจ้า